สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีจ้าทุกๆคนนะครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ <laughs> เดี๋ยวมั่ว สู่ช่องยิปซีสถานแมจิกครับ วิเคราะห์ดวงชะตา วิเคราะห์สถานการณ์ วิเคราะห์ จิต วิเคราะห์ใจ วิเคราะห์ ทุกอย่างจากไพ่ยิปซี จากหลายๆศาสตร์มารวมๆกัน นะครับ เป็นอะไรที่ เหมือนซื้อหนึ่งแถมเก้าครับโอ้ยคุ้มคุ้มคุ้มมาก คือคุ้มสุดๆครับ สวัสดีวันสงกรานต์ด้วยนะครับ วันสงกรานต์ วัน สงกรานต์มันจริงๆมาสิบเริ่มสิบสามนะ วันมหาสงกรานต์ มัวไปหมดแล้วตอนหลังๆอ่ะ มา มาเพื่อเปียก มาเพื่อเปียก อ่า คิดแค่นั้นมาเพื่อเปียก ครับ ก็ ถ้าท่านเดินทางขอให้ท่านเดินทางปลอดภัยนะครับ ถ้าท่าน ไปเที่ยวนะครับ จะดื่มอะไรก็ พอเหมาะพอควรนะครับ ผมก็คงไม่ได้ไปไหน หรือจะมีใครมา ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า เอากันจริงๆก็ ผมไม่ทำอะไรที่มันรู้สึกว่ามันไม่สนุก ผมว่าผมว่าไม่สนุก จริงๆนับครั้งได้ตั้งแต่ผมเกิดมาเล่นสงกรานต์เนี่ย ไม่น่าจะถึงห้าหรือเจ็ดครั้งไม่น่าจะถึงหรอก แล้วก็ไม่เคยเล่นอีกเลย ก็ คือสาดกันไปสาดมาก็เปียกแค่นั้นแหละ มันไม่สนุกอะผมรู้ว่ามันไม่สนุก เออ แต่คนอื่นเขาสนุกกันนะ เออ มันผมผิดปกติหรือเปล่า มันไม่ผิดปกติครับ คือมันรู้สึกไม่สนุก คือผมไม่ชอบอะไรที่มันเบียดเบียดแย่งแย่ง อืม อย่างเงี้ย อ่า เหมือนไปเข้าคิวรออะไรสักอย่าง หรือแบบจะไปไหนแล้วคน ไปเดินนู่นเดินนี่แล้วคนเบียดกัน ผมจะไม่ค่อยชอบครับ ไม่ค่อยชอบ ไม่ได้รังเกียจอะไรของใครหรอกครับ แต่ว่า เนี่ยคือเคารพความรู้สึกของตัวเองนะครับ เหมือนอย่างที่ผมบอกพวกท่านท่านนะครับ ท่านต้องเคารพความรู้สึกของตัวเอง เคารพ อ่า ตัวเอง เคารพตัวเองก็คือไม่เอาตัวเองไปทำอะไรให้มันเกิดทุกข์ หรือว่าถ้าถูก บังคับ ถูก อ่า เอาเปรียบ ถูกโกง ถูกอะไรยังไม่ยอมเนี่ย เขาเรียกว่าไม่เคารพตัวเองนะครับ โดยส่วนใหญ่อะ ภาพรวมของการเป็นคนหรือเป็นมนุษย์เนี่ย ทุกอย่างมันก็อยู่ที่ ความคิดนะครับ อยู่ที่ความคิด อยู่ที่ความรู้สึก อยู่ที่ใจของเรานะครับ จะผิดจะถูกเนี่ย พระพุทธเจ้าสอนมาดูที่เจตนานะครับ ไม่ได้สอนธรรมะนะ ผมก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอก ไม่งั้นผมคงบวชเป็นอะไรไปแล้ว อืม ไม่เอา ผมไม่ชอบหัวโล้น แค่นั้นแหละ <laughs> อ่ะครับ วันนี้เปิดไพ่ดูสถานการณ์คนที่เกิดวัน วันศุกร์นะครับ ประจำวันศุกร์ที่สิบสอง เมษายนนะครับ วันเริ่มเปียกแห่งชาติ ไม่สวยเอาใหม่ <sighs> ถ้าจะไปก็คงไปกราบไหว้ครูบาอาจารย์ ซะหน่อยซะบ้าง อ่ะ เริ่มครับ คนที่เกิดวันศุกร์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็ครบแล้วนะครับ สิบใบ ใบแรกเป็นบอกบอกถึงสถานการณ์ว่ามันจะเป็นอย่างไร จัสติกมันเหมือนอยู่ในช่วง มีเหตุอะไรบางอย่างที่ต้องตัดสินใจนะครับ จะต้องตัดสินใจ จะต้องคิด จะต้องชั่งใจ เป็นไพ่ อ่า ความยุติธรรมอ่ะ พูดง่ายๆครับนะครับ เขาผืนสืบตาช่างเนี่ย ตาช่างคือเหตุผล มือขวาดาบเนี่ย ดาบคือ อารมณ์นะครับ อารมณ์และเหตุผลต้องชั่งน้ำหนักให้ดีนะครับ ไม่งั้นจะเดือดร้อน จัสติกคือหนึ่งในไพ่ที่ พลิกสถานการณ์หรือมันเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนชีวิตท่านนะครับ เนี่ยคือไพ่จัสติก โดยที่ท่านเป็นคนกำหนดเองนะครับ อ่ากลุ่ม กุ้ม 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 ควีนถ้วยกุ้ม อ่า ห้าเหรียญ การเงินย่ำแย่ เจ็ดไม้เท้า การงานพอดูได้ สิบไม้เท้า หักโหมไปหรือเปล่า เก้าไม้เท้า เอาเบื่องาน อืม หนึ่งดาบ เหนื่อย <laughs> The Fool The Hangman The Devil โอ้โห เป็นไพ่ที่ ต้องขอบอกว่า ดูตามหน้าไพ่นะครับ แล้วก็ ให้ทุกคนนึกถึงความเป็นจริงนะครับ ว่านี่คือภาพรวม นะครับ ผมดูโดยรวมๆแล้วมันก็จะกว้างๆนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งลงไปนะครับ ผมเป็นคนจับก็จริง ผมเป็นคนจับแต่ผมก็ จิตของผมมาตั้งถึงคนที่เกิดวันศุกร์นะคนที่เกิดวันศุกร์ ประจำอ่าสัปดาห์นี้อะไรนี้ผมผมได้เป็นคนตั้งจิตนะครับ ถ้ามีอะไรที่มันไม่ดีที่อะไรที่มันดีที่อะไรที่จะ ช่วยเหลืออะไรก็ขอให้ออกมาชัดเจนนะครับไพ่ใหญ่ก็คือจัสติกใบแรก The Fool Hangman แล้วก็ Devil นะครับ อ่ะผมก็บอกเลยว่า ระวังอันตรายนะครับ อันตรายมามามาได้หลายรูปแบบมากครับ อย่านึกถึงแต่เรื่องของเอ่อ การเดินทาง การเดินทางไปเที่ยวหรือไปพักผ่อนหรือไป กลับบ้านเพื่อไปเยี่ยมญาติหรือไปเล่นสงกรานต์อะไรก็แล้วแต่นะครับ มันไม่ใช่แค่นั้นนะครับ มันเกิดจากเนี่ย Devil เนี่ย Devil คือด้านมืดทุกอย่างทุกเรื่องที่เป็นด้านมืด ไม่ส่งเสริมในสิ่งอะไรที่มันแบบ คนดีๆเขาทำกันอะเออ <laughs> Devil อะ Devil มันด้านมืด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นตัวสรุปด้วย มันเป็นตัวสรุปมันก็มันก็เหมือนว่า อารมณ์คุณนั่นแหละ อารมณ์คุณนะครับ อาจจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา อารมณ์คุณไม่แน่นอน อารมณ์คุณอาจจะฮึด หรือบางทีอ่า รู้สึก มันอาจจะเกิดจาก เมาสุราหรือการดื่ม มึนเมาอะไรก็แล้วแต่มันก็มีส่วนเพราะว่า Devil มันไพ่ สุรายาเมาอะไรมันใช่มาจากของที่ผิดกฎหมายนะครับ มันมาปิดท้ายเนี่ย ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีด้วยนะครับ อย่าง Hanged Man นะครับคือคือการรุนแรงในอารมณ์และคำพูดนะครับ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ คุณจะได้เอ่ยปากแช่งใครอย่าพูดอะไรแบบหลุดปากไปไม่ด่านะ ไม่ได้ว่านะครับว่าพล่อยๆอ่ะอ่าประมาณนั้นนะครับ เพราะว่า Devil เนี่ยหรือว่า Hanged Man เนี่ยมันเหมือนเป็นคำต้องคำสาปคุณพูดอะไรแล้วมันจะเป็นอย่างนั้น เหมือนคุณแช่งคนขึ้นอ่ะเพราะฉะนั้นอ่า ในในในเนี้ยมันมีไพ่นะที่มันดูแล้วแบบ Hanged Man เนี่ยเป็นไพ่ที่ร้ายที่สุดในสำรับนะครับ เป็นไพ่ที่ เรียกว่าเกิดการสูญเสียนะครับเรียกว่าเกิดการสูญเสียนะครับ ถ้าเบาสุดแล้วก็สูญเสียความเป็นตัวเองอ่ะที่ต้องฝืนเนี่ยอย่างเห็นไหมครับหนึ่งดาบนะครับ จัสติกมันคือตัวเราทั้งนั้นนี่คือความคิดความรู้สึกที่อยู่เหมือนเหมือนพูดไม่ออก บอกไม่ถูกไปไม่เป็นนะครับเนี่ยคือ ถ้วย เจ็ดก็เหมือนต้องพึ่งตัวเองนะครับ การเงินก็ไม่ดีอืม การงาน ก็ไม่มีความแน่นอนนะครับส่วนนี้คือการงานสิบไม้เท้าเนี่ยเหมือนว่าตั้งใจทำงานทำงานแบบหักโหมด้วยนะ อันนี้พูดโดยภาพรวมนะครับพูดโดยภาพรวมนะครับ ทุกอย่างนะครับนี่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  สี่ห้าใบเนี้ย คุณจะเป็นคนกำหนดหมดเลยว่าสิ่งดีๆหรือสิ่งไม่ดีมันจะเกิดขึ้นกับคุณได้นะครับไอ้เรื่องเสียตังค์อ่ะมีเหตุต้องเสียอยู่แล้วเสียทรัพย์อ่ะเสียโดยไม่ได้อะไรคืนมา เออเนี่ย Hanged Man ก็คือการสูญเสียเหมือนกันนะครับถ้ามันสูญเสียเงินนะครับมันมีเหตุต้องเสียเงินโดนจับโดนปรับอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือโดนไถตังโดนโกงเงินอะไรอ่ะผมก็ถือว่าดี นะครับ สี่ใบเนี้ยเจ็ดแปดเก้าสิบเนี่ยสี่ใบเนี้ยจะเรียกว่าไพ่แถวนอกนะครับแถวนอกคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นไกลๆตัวเราหน่อยนะครับอย่างอ่ะ Hanged Man เนี่ย Hanged Man คือคน พูดกันแบบตรงตรงตรงตามไพ่นะครับอันเนี้ยนะครับ มันจะมีทั้งด้านบวกและด้านลบนะครับอ่า ถ้าด้านลบอ่ะ มันมี ญาติผู้ใหญ่ ป่วยไหมมันมีใครที่อ่า มีอัตราเสี่ยงมีมีเปอร์เซ็นต์การเสี่ยงว่าจะต้องอ่าเกิดโรคร้ายอะไรไหมอ่านะครับ Hanged Man เนี่ย มันจะแรงนะครับจะแรงมันคือการสูญเสียแน่ๆนะครับมีการหลั่งน้ำตาแน่ๆนะครับอ่าไพ่นี่คือร้ายๆนะครับ Devil ก็คือไพ่ของคนเจ้าอารมณ์นะครับเจ้าอารมณ์นะครับถ้าเป็นสถานการณ์โดยทั่วไประวังการถูกหลอกถูกโกงนะครับ มีแต่เสียกับเสียพูดง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้น Justice เนี่ยมันขึ้นมาเป็นตัวแรกเนี่ยประเด็นสำคัญแล้วครับนั่นคือคุณต้องใช้เหตุและผลให้มากนะครับคุณต้องใช้สติให้มากอารมณ์ร้อนไม่ได้แล้วขึ้น Hanged Man อ่ะมันจะอารมณ์ร้อนมากเหมือน มันเหมือน คุณอัดอั้นแล้วคุณเก็บอะไรไว้มามันนานมากอ่ะนานมากอ่ะถ้าตีเป็นเรื่องงานเนี่ยเบื่อมานานแล้วโคตรเบื่อเนี่ยทำทำเพราะว่า กูกูต้องทำอะไรประมาณแบบเนี้ยนั่นมันก็ ถ้ามีอะไรสะกิดใจทำให้ น็อตมันหลุดพึ่งมันก็จะระเบิดปั้งออกมานะครับนี่คือไพ่ Hanged Man ความรุนแรงของมันนะครับอ่าเมื่อพูดพูดถึงเรื่องการงานการงานเจ็บไม้เท้ายังไปได้อยู่นะครับสิบไม้เท้าสิบไม้เท้ามันก็เป็นอะไรที่ เหมือนจริงจังเกินไปหักโหมเกินไปนะครับตึงเกินไปนั่นแหละหรือว่าไม่ปล่อยวางไม่ไม่ปล่อยหรือส่งต่อให้คนอื่นทำบ้างเงี้ยถ้าทำมันเลยหมดมันเพราะว่าอีกความหมายอีกด้านนึงมันแปลว่าเป็นเจ้าของกิจการนะครับสิ่งที่จะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนทางที่ดีหรือแย่คือตัวที่ห้ามันเป็นตัวที่ห้าความหมายในตำแหน่งของมันอ่ะมันหมายถึงว่าสิ่งที่จะทำให้ชีวิตคุณดีหรือแย่อ่ะ เต็มที่อ่ะผมมองว่าเป็นเต็มที่คุณใส่คุณก็ใส่เต็มที่นะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่เจ็ด ปัญหาของเราคืออะไรอะไรคือปัญหาเนี่ยหนึ่งดาบหนึ่งดาบบอกอย่างชัดเจนว่ามันคือตัวเราเองนะครับหนึ่งดาบ คือหมายถึงการต่อสู้หมายถึงสิ่งที่คุณต้องไปถึงสิ่งที่คุณหวังและตั้งใจนะครับ มันยากมันยากมันไม่ได้ง่ายแต่ว่ามันมันได้แน่ๆมันชนะแน่ๆเพราะว่ามีมงกุฎถูกไหมครับเมื่อหนึ่งดาบมันก็จะกลายเป็นใจตัวเราเองนี่แหละยากที่สุดแล้วในการบังคับอะในการที่จะก้าวข้ามก้าวผ่านแต่ละเรื่องที่มันเข้ามาใน ในหัวสมองของเราในจิตใจของเราเนี่ยครับก็คือ ปัญหาคืออยู่ที่ตัวเราอย่างที่ผมบอกแต่เรื่องงานนะแต่เรื่องงานนะครับคุณจะอยู่หรือคุณจะทำต่อมันอยู่ที่คุณตัดสินใจถูกไหมครับ ซึ่งคุณทำอาชีพอะไรมันโอ้โหอาชีพมันเยอะมากเลยตามหน้าไพ่เนี่ย มีเป็นสิบสิบอาชีพอ่ะอืม ยกตัวอย่างเช่น Hanged Man เนี่ย เป็นอาชีพที่ปิดทองหลังพระพูดง่ายๆแทบทุกเรื่องทุกอย่างปิดทองหลังพระเหมือนดูแล้วโอ้ยน่ารังเกียจอะไอ้ทำอาชีพแบบเนี้ย โดยส่วนใหญ่นะผมไม่ได้ว่าใครนะโดยส่วนใหญ่คนมักจะคิดแต่เช่นคนเก็บขยะเงี้ยโอ้แม่งเหม็นมันตัวมันเหม็นแน่ๆไอ้เนี่ยเออคนสูบซ่วมอย่างเงี้ย คนเป็นสัปเหร่ออย่างเงี้ยมันเป็นอาชีพปิดทองหลังพระ ถ้าคนเก็บขยะเอาเฉพาะในกรุงเทพนี่ก็ได้ พร้อมใจกันหยุดไม่เก็บขยะสักหนึ่งวันนะคุณคิดว่าดูดีมันจะเกิดอะไรขึ้น อ่าคุณว่าเขาติดทองหลังพระไหม อ่าเพราะฉะนั้นนะครับก็ ผมมีเพื่อน มีเพื่อนที่ทำอาชีพนี้เลยอ่ะตรงๆแล้วมันก็เป็นคนแบบนั้นจริงๆด้วยเป็นคนเหมือนถูกสาป ให้เจอแต่เรื่องเหนื่อยเรื่องเกี่ยวกับไม่ดีแล้วเหม็นๆอะไรของมันเนี่ย อืม นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่ติดทองหลังพระเนี่ยอย่างเงี้ย แต่เทศกาลหรืออะไรเงี้ยถ้าคุณอยากทำบุญทำทานทำให้กับคนพวกนี้นะครับดีที่สุดตรงประเด็นที่สุดคนที่มาช่วยเก็บขยะบ้านคุณให้บ้านคุณสะอาดให้บ้านคุณมันไม่เหม็นเน่าเนี่ยของขวัญ ดีกว่าไปให้ใครบางคนที่ เขาไม่ได้ทำอะไรให้คุณมากมายหรือคุณมองข้ามนะครับ อ่ะนั่นพูดถึงอาชีพนะ The Fool เนี่ยมันหมายถึงความบันเทิงทุกรูปแบบอยู่แล้วอ่า อ่า Devil Devil ก็เป็นเรื่องของการ สุรายาเมายาเสพติดการพนันการพนันเนี่ยใช่หมดนะครับ Devil นะครับ อ่ะอยู่ที่ว่าคุณทำอาชีพอะไรนะครับมันส่งผลต่อชีวิตคุณก็คือว่า คุณมีเหตุหรือว่าโลเลหรือลังเลหรือว่าเอื่อมละอาในความอดทนไม่ไหวแล้วอืมประมาณนี้ถูกโกงถูกเอาเปรียบแล้วพูดไม่ออกพูดไม่ได้นี่ก็ใช่นะครับนี่คือเรื่องอาชีพการงานเรื่องการเงินไม่ต้องพูดถึงไม่มีห้าเหรียญแล้วอะ ถึงคุณไม่ไปเที่ยวเทศกาลอะไรอะยังไงคุณก็ต้องกินข้าว <laughs> งั้นเงินมันก็ต้องหมดเอ่อ อ่ะอย่างผมเนี่ยทำงานรายวันเนี่ย เรียบร้อย ห้าวันเนี่ยผมไม่ได้เงินแม้แต่บาทเดียวไม่มีแต่ผมก็ต้องใช้เงินทุกวัน ถูกไหมครับห้าเหรียญน่ะถ้ามันจะซวยเรื่องการเงินขอให้เงินหายหายเท่าไหร่ก็แล้วแต่แล้วคุณรู้สึกแย่รู้สึกใจแป้วรู้สึกใจหวิวทุกครั้งที่นึกถึงนั่นแหละไพ่แฮงแมนมันทำงานเพราะฉะนั้นการการ การเงินที่มีอยู่แค่ห้าเหรียญนั่นคือ งดการกู้ยืมอย่าให้ใครยืมอืม งดการลงทุนอย่าเอาเงินตัวเองไปลงทุนทำอะไรทั้งนั้นนะครับ เงินทุกบาททุกตังค์อ่ะใช้เท่าที่ใช้พออยู่พอกินไปพอนะครับแต่วิธีแก้เคล็ดคือการไปยืมเงินคนอื่นชิงตัดหน้ายืมมันซะก่อนก่อนที่มันจะถูกเรา มันจะยืมเราอันนี้การแก้เคล็ดจริงๆนะทำของรักให้มันแตกให้มันพังก็ได้อ่านะครับหรือเข้าโรงจำนำอ่ะเบาสุดแล้วอ่ะอ่าเนี่ยคือไพ่แฮงแมนจะทำงานมันเกิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นมาแน่ๆเกิดจากการตัดสินใจของคุณด้วยนะครับว่าผมบอกเลยว่าจัสติกอ่ะ มันเป็นไพ่หนึ่งในสี่ใบที่มันจะชีวิตถึงคราวเปลี่ยนนะครับ เมื่อมันถึง Justice Justice คือใบที่สี่ในความหมายมันคือมันเปลี่ยนเพราะว่าตัวเราอ่ะเป็นคนกำหนด ไม่ใช่ดวงชะตา ไม่ใช่วาระหรือจังหวะนะครับ ไม่ใช่นะครับเป็นตัวเองนะครับ ถ้าคุณยังทำงานอยู่ศักยภาพในการทำงานคุณมีคุณก็ยังทำอยู่ได้ นะครับ ไม่ได้พีไพ่ถึง เรื่องออกจากงานหรอกครับนะครับ แต่แฮงแมนก็คือการสูญเสียการผิดหวังอะผิดหวังอย่างน่าเศร้ามากผิดหวังจนแบบแทบไม่เป็นผู้เป็นคนผิดหวังแบบสุดชีวิตอะคือไพ่แฮงแมนนะครับ ในด้านดีของแฮงแมนนั่นก็หมายถึงว่าคุณกล้าที่จะฝืนใจตัวเองเปล่าคุณกล้าที่จะลุยคุณกล้าที่จะเปลี่ยน นะครับนั่นแหละคือด้านดีของมันนะครับ การเปลี่ยนตัวเองเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับคนเนี่ยยากมากนะครับ เคยขยันยังไงแต่ให้มันขี้เกียจมันก็คงไม่ขี้เกียจอ่ะเคยขี้เกียจยังไงให้มันขยันมันก็ยากอ่ะอืมนิสัยยังไงมันก็จะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อถึงวาระที่คุณต้องก้ำกลืนฝืนทนเพื่อเปลี่ยนตัวเองเพื่อยอมรับสภาพเพื่อยอมอะไรอย่างเนี้ย อ่ะนั่นน่ะถือเป็นเรื่องดีไปจะได้ไม่เกิดเรื่องอื่นจะได้ไม่เกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ป่วยหรืออะไรพวกนี้นะครับ นี่พูดถึงรวมภาพรวมสุขภาพเลยนะครับเรื่อง ชู้สาวนี่ก็เรื่องความรักเรื่องชู้สาวเรื่องของอ่ากิเลสตัณหาเรื่องของ อวัยวะทางเพศนะครับที่มันจะมีการเจ็บป่วย ที่มันเป็นจุดที่เสี่ยงต่อการเจ็บป่วยนะครับเนี่ย อ่ะ การเงินไม่มีความรักก็ไม่ค่อยโดดเด่นนะครับ อ่ะโดยภาพรวมอ่ะดูแล้วนะครับโดยภาพรวมอ่ะนะครับถ้าใจคุณแกร่งใจคุณนิ่ง คุณมองทุกอย่างให้มันมีความบันเทิงคุณมองทุกอย่างให้มันเหมือนว่าแค่เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่เราเป็นดารานำก็ได้ อืมแต่เนี้ยเราเราเป็นดารานำเราก็จะกำหนดได้ว่ากูจะนำแบบไหน <laughs> กูจะนำให้ชีวิตกูดีขึ้นหรือแย่ลงเออนั่นแหละ แต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้าเป็นอะไรที่มันผิดจากความรู้สึกที่คุณอยากให้มันเป็นมันผิดไปคนละเรื่องคนละอย่างมันทำให้คุณรู้สึกกล้ำกลืนต่อที่ต้องทนรับสภาพอะไรแบบเนี้ย ก็ บอกกันตรงๆว่า เขามาให้รับ รับรับกรรมรับเวรรับกรรมรับใช้ก็ชดใช้เขาไปแค่นั้นครับมันจะได้จบนะครับไม่งั้นไม่งั้นมันจะไปเกิดเรื่องอื่นนะครับเกิดการถ้ามันเกิดกับตัวเราเองเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าที่ผมต้องฝืนใจทำนู่นทำนี่ทำอะไร นะครับเพื่อตัดปัญหาอะไรบางอย่างเพื่อสกัดอะไรบางอย่างนะครับผมก็ยอมเปลี่ยนผมก็ยอมฝืนนะครับทุกครั้ง ที่คุณเริ่มต้นงานใหม่ ทุกครั้งที่คุณเจอคนใหม่ ที่ทั้งที่คุณซื้อรถใหม่ซื้อโทรศัพท์ใหม่ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเข้ามาเป็นสิ่งใหม่สำหรับคุณที่ไม่เคยเป็นไม่เคยเห็นไม่เคยทำเนี่ย มันก็เรียกง่ายๆว่ามันคือการปรับตัวนะครับ จริงๆแล้วการปรับตัวมันก็มีอยู่ตลอดเวลานะครับ ที่เกิดเป็นคนนะทุกวี่ทุกวันทุกนาทีทุกชั่วโมงอ่ะมันต้องปรับตัวหมดนั่นแหละครับ แต่เนี้ยมันคือครั้งยิ่งใหญ่ถ้าเป็นความรัก ถ้าเป็นความรักที่น่าผิดหวังอย่างแบบ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก มันมาหาเราหวังอย่างอย่างเดียวเลยอ่ะเออซ่อนไส้กรอกกันอย่างเดียวเลยนะนิสัยไม่ดี ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับ ไม่ใช่มีแต่ผู้หญิงนะครับ ผู้ชายก็โดนได้เหมือนกันนะครับ อ่า เพราะเรื่องอารมณ์มาเป็นใหญ่ เพราะไพ่รีวิวมาเป็นตัวสรุปนะครับ อารมณ์เนี่ยได้ทุกเรื่อง ถ้าโดดเด่นก็คืออารมณ์ทางเพศ คุณไปขืนมีอะไรกับใครเข้าไปโดยที่คุณ อ่า ไม่ได้ตั้งใจหรือเผลอเรอหรือเมาหรืออะไรไม่รู้นั่นแหละ ปัญหาจะมานะครับ ไม่ใช่เรียกว่างานเข้าครับ ถ้างานเข้าเราจะได้ตังค์ครับ อันนี้งานออกแน่ๆนะครับ มึงได้ออกงานแน่ครับ ประมาณแบบนี้ครับ อ่า โดยฉับพลันกระทันหันอ่ะอย่างยกตัวอย่างวันเนี้ย คนทำงานรายวันเหมือนผมเหมือนกันเนี่ยเป็นพนักงานอะไรเหมือนผมเหมือนกันนั่นแหละ ก็แค่มองหน้า มองหน้าคนคนหนึ่งอะไรแบบเนี้ย ไม่ได้พูดไม่ได้เอ่ยอะไรมองเนี่ยไอ้คนคนนั้นไม่พอใจไปฟ้องคนที่เหนือกว่าสูงกว่า คนเหนือกว่าสูงกว่าฟังฟังปากเดียว ไอ้นี่มึงแค่ระดับนี้มึงไม่มีค่าออก ออกทันทีเลยครับฉับพลันกระทันหันเดี๋ยวนั้นเลยครับ คือกลางวันแสกๆแล้วขนของกลับบ้านไปเลยไม่ต้องมาทำไม่ต้องเนี่ยครับ นั่นแหละคือโดยฉับพลันกระทันหันที่ไม่ได้เกิดขึ้น คือไพ่แฮงแมนมันไม่เตือนนะครับ มันไม่จะไม่เตือนนะครับ ถ้าคุณสังเกตคุณถึงจะเห็นว่ามันมีอะไรเตือนอยู่นะครับ อ่า สุขภาพความรักการเงินการงานอ่ะครบนะครับ ทุกอย่างที่พูดไปนะครับ ก็อยากจะบอกว่านะครับเท่าที่เห็นนะพึงระวังการสูญเสียบุคคลนะครับ ให้มันเสียเป็นศูนย์สิ่งของดีกว่าสิ่งของเป็นของนอกกาย หรือเงินเงินทองนี่มันเป็นของนอกกายนะครับ ถ้ามันสูญเสียจะหายจะพังไป เราสามารถสร้างใหม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ผม อ่าอยากแนะนำแล้วก็อยากบอกท่านจริงๆนะครับ อยากให้ท่านทำจริง ถ้าท่านได้มีโอกาสกลับไป อ่าไหว้หาพ่อหาแม่ ปู่ย่าตายายอะไรก็แล้วแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ของท่าน ท่านเนี่ยที่เกิดวันศุกร์เนี่ยนะครับเนี่ยตามหน้าไพ่เนี่ยผมบอกให้ท่านทำพิธี ขออโหสิกรรมและก็ ขอขมาล้างเท้าพ่อแม่ปู่ย่าตายายแต่คนที่มี พระคุณของคุณทุกคนนะช่วยคุณได้ครึ่งหนึ่งนะอย่าลืมนะไพ่นี้มันเจ็ดวันนะ อ่าไพ่ที่เปิดสิบใบเนี่ยมันเจ็ดวันนะครับก็คือ วันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดวันถึงสิบแปดวันที่สิบแปดนะครับ ในช่วงเจ็ดวันอันนี้คือช่วงวันมันส่งอิทธิพลนี้เพราะว่าผมดูไพ่สถานการณ์เจ็ดวันนะครับ ล้างเท้าพ่อแม่นะครับ อะไรไม่ควรเสี่ยงก็อย่าเสี่ยงนะครับจะกินจะมึนจะเมาจะเล่นก็อยู่ภายใกล้ๆบ้านละแวกบ้านให้ที่เรามีคนรู้จักที่ช่วยเหลือเราได้หรือบางครั้งเราเอาคุณอาจจะถูกโกงถูกใส่ร้าย ถูกปอกลอก เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ อ่าอยากให้ท่านนะครับ ถึงบ้านถ้าสมมุติว่าท่านกลับไปถึงบ้านพ่อแม่พี่น้องญาติอะไร อืมอยากให้ท่านทำพิธีขอขมาไปถวายสังฆทานนะครับไปช่วยเหลือผู้เจ็บป่วยในละแวกที่ท่านรู้จักนะครับ อ่าเพื่อให้มันลดละกรรม เหมือนเจ้ากรรมมาอ่าผมพูดตรงๆเลยก็คือว่า ตอนนี้ภาษาธรรมะผมเรียกว่าเจ้ากรรมมานะครับแต่คุณไม่รู้หรอกเจ้ากรรมเนี้ยคือเจ้ากรรมมาทางไหนเมื่อคุณไม่รู้นะครับคุณจะทำยังไง บอกเขาได้อุทิศให้เขาได้ส่งบุญให้เขาได้ ผมบอกได้อย่างเต็มปากเต็มคำถ้าคุณนับถือศาสนาพุทธก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับพระพุทธเจ้าคือผู้บริสุทธิ์ที่สุดนะครับ อ่าพระพุทธเจ้าบริสุทธิ์ที่สุดพระพุทธเจ้าเหมือนท่าน เป็นศาสดาท่านจะต้องล่วงรู้วิถีกรรมของชีวิตมนุษย์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นบุญทานที่ท่านตั้งใจจะทำจะ บริจาคหรือจะให้อะไรก็แล้วแต่ขอให้ท่านตั้งจิตว่า ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลเนี่ยณบัดนี้เวลาเนี้ยเราชื่อนี้นามสกุลเนี้ยนะครับ อ ขอถวายบุญกุศลที่ ข้าพเจ้าเนี่ยได้มาด้วยความสุจริตไม่ได้ไปคดโกงใครมาไม่ได้ไป เบียดเบียนใครมานะครับเนี่ย อุทิศผลบุญเนี้ยถวายแด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับแล้วก็ ขอให้องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าพิจารณาผลบุญเนี้ยและช่วยส่งต่อให้กับ คุณใส่ไปเลยครับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าโลกเจ้าภัยเจ้าเจ้าบุญนายคุณที่ติดตามจองเวร ข้าพเจ้าอยู่ณบัดนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้นะครับแล้วก็บอกว่าขอพระพุทธเจ้าจะแปลงผลบุญนั้นเนี้ยให้ไปเป็นสิ่งของตามที่เขาต้องการเขาต้องการแก้แค้นด้วยการแบบ ทำให้คุณเสียของรักอย่างเงี้ย แต่คุณไปถวายข้าวต้ม คุณไปถวายแกงเขียวหวานเออมันไม่ตรงที่เขาต้องการเพราะนั้นแปลงผลบุญตามที่เขาต้องการ ก็ช่วยกันอะไร ช่วยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ให้หนักมันจะได้เป็นเบานะครับหนักได้เป็นเบาอ่ะนะครับประมาณนี้นะครับ กล้าได้ อายท่านก็ผิดหวัง อายท่านก็พลาดโอกาสนะครับ ด้านที่เขาบอกว่าด้านได้ไออดนะผมบอกว่าความกล้าเท่านั้นนะที่ทำให้ได้ทุกได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านอยากได้ บนพื้นฐานของความถูกต้องนะครับ ถ้าท่านอายท่านไม่กล้าท่านโลเล ท่านก็เสียโอกาส แล้วโอกาสนั้นจะมาอีกเมื่อไหร่ ท่านก็ไม่รู้ด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่คือโอกาสจังหวะที่ผมเปิดผ่านและเจอแบบนี้นี้ ผมทำนายจากความรู้สึกจากประสบการณ์จากสิ่งที่ผมเรียนรู้มานะครับ ให้กับท่าน ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมรับฟังนะครับ อ่า อะไรที่มันทำให้ท่านไม่สบายใจผมก็ขอขออภัยนะครับ เพราะว่าผม ตรงไปตรงมาง่ายๆนะครับ หากท่าน นะครับ ได้สาระดีๆก็นำไปแบ่งส่งต่ออ่าแบ่งปันนะครับ อะไรที่มันไม่ดีนะครับ ก็ ตั้งจิตขออุทิศ ถวายไปทิ้งไปนะครับ ขอให้สิ่งเลวร้ายเนี่ย ให้ ได้ผ่านพ้นจากตัวเราไปนะครับ มีเรื่องอะไรไม่ดีทั้งหลายนะครับ ท่านนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านใดองค์ใด พระองค์ใดก็แล้วแต่ ท่านก็ตั้งจิตถึงพระองค์นั้นน่ะแล้วก็ช่วยปกป้องคุ้มครองนะครับ ปกป้องคุ้มครอง ไล่เสนียดจันไรไล่สิ่งไม่ดีออกไปนะครับ อ่าอ่า หวังว่านะครับคงได้ประโยชน์คงได้อะไรบ้างนะครับ นี่ผมเป็นห่วงจริงนะอืม รู้สึกจะมีวันอังคารหรือวันพุธอีกแหละครับ ที่ภัยอันตรายแบบเนี้ย นะครับ ก็เช่นกันผมก็พูดประมาณนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟังถึงนาทีนี้นะครับ หวังว่านะครับคงได้อะไรกันบ้างนะครับ ได้แน่ๆอยู่แล้วครับ ไม่มีจะเสียชีวิตมีแต่ได้ครับ เพราะเรามาตัวเปล่าเรามีอะไรสักสักอย่างหนึ่งอะ จนเรามีได้ทุกอย่างก็เพราะว่าเราสร้างขึ้นมาเองถูกไหมครับ ถ้ามันจะไม่มีอีกทีหนึ่งก็ถือว่าเราก็ไม่ได้ขาดทุนอ่าเห็นไหมครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ด้วยความเคารพจากใจนะครับ เป็นกำลังใจให้กับชีวิตหมอดูดำๆตัวน้อยๆแก่ๆด้วย <laughs> ทีมงานของผมก็คือท่านนะครับผมเป็นคนทำทีมงานที่ช่วยเหลือผมก็คือพวกท่านทุกคนที่ดูอยู่นะครับอ่ะผิดพลาดประการใดขอขออภัยด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า มีอะไรสอด ข้องใจมีปัญหามีอะไรที่รู้สึก อยากรู้อยากตัดสินใจอยากให้มันก้าวข้าม จงนับใช้สติและเหตุผล หรือไม่ก็แสดงความคิดเห็นมาในช่องที่ผม อ อยู่ใต้คลิปเนี่ยครับ หรือช่องคอมเมนต์นั่นแหละเออ แหมในสุดก็ต้องพูดคำว่าคอมเมนต์จนได้ <laughs> หลายคนอาจจะไม่เข้าใจแสดงคอมเมนต์นั่นแหละช่องคอมเมนต์ก็คือช่องแสดงความคิดเห็นนั่นแหละครับสอบถามมันมาได้นะครับ ถ้าท่านกล้าท่านก็จะผ่านปัญหาได้นะครับ ถ้าท่านอายท่านโลเลท่านไม่เด็ดขาดนะครับปัญหามันก็จะไม่จบกับท่านนะครับก็ประมาณนี้ครับขอบพระคุณที่ตามรับชมรับฟังพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ